ทูตขอบใจท่านมากเลยเราขอสารเดี๋ยวนี้เลย แสดงว่าต้องมีธุระสำคัญ
น่าจะเป็นข่าวดี
ไอ้
เนี่ย
โอ้โห ไปตีทูตทำไมล่ะหนู
มันส่งไม่ดี
อะไรวะ มึงก็ดูดิกูส่งดีแล้ว
ขนุน
มึงส่งให้มันเต็มไม้เต็มมือที่
จะไปตี
เอาที่เอาที่
เจ้าที่จะทูตเขาได้ยังไงเขาเป็นแขกบ้าน
เอาหนึ่งสองสามเอาหนึ่งสองสาม
เราขอโทษนะคือมันหลุด
มาใหม่กันแล้วกัน
มือ
พัง
พังหมดแล้ว แล้ว
สภาพนั้นไม่น่าเป็นห่วงแล้ว
ตัวหนังสือเคลื่อนทำไงเนี่ย
ขนุนส่งมาสิรู้ใจเนี่ย
เออ
รู้ดี
ทำไมอ่ะ
กลัวออกมานี่แล้ว
แม่
ยังหาอยู่เหมือนเดิม
เอออันนี้ดี
ขนุนถือเลย เขาส่งสารตรามาเนี่ยแสดงว่าต้องมีเรื่องเร่งด่วนแน่นอนจะมามัวเล่นไม่ได้ถือที่สูง เดี๋ยวจะได้อ่านแล้วพระยาเกษตรพ่อกระหม่อมฉันจะอ่านเองแสดงว่าแผ่นดินศรีรัตนาเนี่ยต้องมีเรื่องเร่งด่วนแน่ๆมาขอความช่วยเหลือหรือเปล่าเราจะมามัวไอ้นี่อยู่
โอ๊ย
ถือไม่ดิ่งเลยอ่ะขนุน
โทษ